สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอั่วไก่หรือว่าไก่ย่างสมุนไพรครับสูตรนี้น้ำพริกของเรามีความเข้มข้นกลมกล่อมแล้วก็หอมเครื่องสมุนไพรด้วยนะครับเวลาเรามาทาตัวไก่เนี่ยตัวไก่ก็จะเหลืองสวยแบบธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับเวลาย่างออกมาแล้วไก่ก็จะนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็มีเครื่องสมุนไพรเนี่ยแทรกเข้าไปในเนื้อเลยนะครับทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่รับรองว่าอร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นไก่หนึ่งตัวน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลเจ็ดขีดนะครับจะเป็นไก่เนื้อหรือว่าไก่บ้านก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นเครื่องสมุนไพรของเรานะครับก็จะมีกระเทียมจีนสิบกลีบหอมแดงสามหัวพริกแห้งสิบเม็ดรากผักชีสามรากข่าหนึ่งช้อนโต๊ะตะไคร้หนึ่งต้นขมิ้นครึ่งช้อนโต๊ะใบมะกรูดฉีกประมาณสิบใบต้นหอมผักชีซอยประมาณหนึ่งถ้วยเม็ดผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะพริกไทยดำหนึ่งช้อนชาเกลือครึ่งช้อนชาผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้เพื่อนๆสามารถไปดูใต้คลิปได้เลยครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็จะมาโขลกน้ำพริกกันก่อนนะครับอย่างแรกเราก็ใส่เกลือแล้วก็พริกแห้งลงไปโขลกรวมกันให้ละเอียดเลยครับ พอพริกละเอียดดีแล้วเราก็เติมเม็ดผักชีพริกไทยดำโขลกรวมกันให้ละเอียดเลยครับ จากนั้นเราก็ใส่รากผักชีข่าตะไคร้แล้วก็ขมิ้นลงไปโขลกรวมกันให้ละเอียดเลยครับ พอเราโขลกทุกอย่างจนละเอียดดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เติมกระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไปเป็นอย่างสุดท้ายเลยครับ ตัวกระเทียมกับหอมแดงที่เราจะใส่เป็นอย่างสุดท้ายเพราะว่ามันลื่นแล้วก็มันมีน้ำเยอะนะครับเวลาเราไปตำกับอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้อย่างอื่นเนี่ยละเอียดยากนะครับเราก็เลยจะใส่เป็นอย่างสุดท้ายเลยครับ พอทุกอย่างละเอียดดีแล้วเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปโขลกเบาๆสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยเนี่ยมันกระจายออกมานะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็เตรียมนำไปคลุกกับไก่ได้เลยครับ นี่นะครับสีเหลืองสวยงามมากๆเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะนำปรุงรสเพิ่มนะครับโดยใส่ผงปรุงรส ซอสหอยนางรมแล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปครับจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเติมต้นหอมผักชีลงไปเพื่อเพิ่มความหอมครับ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนนี้เพื่อนๆชิมรสชาติได้เลยนะครับมันจะออกรสชาติเค็มเผ็ดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำไปทาไก่ได้เลยครับตัวไก่ daddy ก็จะผ่าตรงอกออกแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นหน้าอกหนาๆเราก็จะแล่ให้เป็นชิ้นบางๆนะครับจากนั้นเราก็จะใช้มีดปลายแหลมเนี่ยจิ้มให้ทั่วตัวไก่เลยนะครับเพื่อให้ไก่เนี่ยมันได้ดูดซึมน้ำพริกเนี่ยเข้าไปในตัวได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ไก่เนี่ยสุกได้ง่ายแล้วก็ทั่วถึงกันด้วยนะครับเราจิ้มทั้งด้านในด้านนอกด้านหน้าด้านหลังจิ้มให้ทั่วเลยนะครับ นี่นะครับ จิ้มแบบนี้นะครับ ใช้มีดปลายแหลมเนี่ยจิ้มลงไปให้ทะลุหนังเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะได้ดูดซึมน้ำแกงของเราได้ดีขึ้นด้วยครับ พอจิ้มไก่จนทั่วแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำน้ำพริกของเราเนี่ยลงไปทาให้ทั่วตัวไก่เลยครับ ทาแล้วก็ใช้มือลูดลูดลูดให้ทั่วเลยนะครับ ทั้งด้านในด้านนอกตามซอกตามมุมเราลูดให้ทั่วเลยนะครับ นี่นะครับ ทาไปจนไก่เนี่ยเป็นสีเหลืองทั้งตัวเลยนะครับ พอเราทาถูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำน้ำพริกที่เหลือเนี่ยมายัดใส่ตรงกลางตัวไก่เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับ นี่นะครับ น้ำพริกที่เหลือเรามายัดไว้ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ daddy จะย่างไก่ด้วยหม้ออบลมร้อนนะครับ เราจะไม่กลับไก่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องสมุนไพรที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะไหลออกนะครับ เราก็เลยจะเอาใบตองเนี่ยมาวางคลุมหน้าไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ไก่เนี่ยมันโดนความร้อนโดยตรงมันจะได้ไม่ไหม้นะครับ เราจะอบที่อุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศา รอบแรกเราอบที่ ยี่สิบ นาทีครับ พอครบ ยี่สิบ นาทีเราก็นำใบตองออกนะครับ แล้วก็อบต่อที่อุณหภูมิ สองร้อย องศา ใช้เวลาอบอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีไก่ก็จะสุกแล้วก็มีความเกรียมๆพอดีเลยครับ อุณหภูมิและเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดไก่ของเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าตัวเล็กกว่านี้เราก็สามารถปรับลดได้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูอั่วไก่หรือว่าไก่ย่างสมุนไพรครับ สูตรนี้เนื้อไก่นุ่มชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็มีความหอมของเครื่องสมุนไพรที่เราทาเข้าไปนะครับ ตรงกลางตัวก็จะมีน้ำพริกที่เราใส่เข้าไปเยอะๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำข้าวเหนียวเนี่ยมาจิ้มน้ำพริกแล้วก็ฉีกไก่ทานได้เลยนะครับ จะหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ